ทีนี้ไปแลกความพร้อมค่ะของรพสตแล้วก็สถานีอนามัยในการที่จะเตรียมความพร้อมถ่ายโอนภารกิจให้กับทางอบจนะคะซึ่งในที่พื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็สถานีอนามัยเนี่ยรวมแล้วยี่สิบสามแห่งค่ะที่พร้อมจะโอนถ่ายภารกิจไปยังอบจนะคะด้านทางอบจสงขลาก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนระบบพัฒนาบริการสุขภาพในระดับปฐมภูมิค่ะ อาสาสมัครสาธารณสุขรวมทางบุคลากรแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดสงขลาว่าสองร้อยคนและว่าก็เข้าร่วมประชุมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในระดับปฐมภูมิเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้การถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะโดยมีนายไพเจนหมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยค่ะว่าจากแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดให้สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขท้ายโอนสถานีอนามัยหรือว่าหน่วยบริการปฐมภูมิให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดในระยะสุดท้ายของแผนโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสงขลามีโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะจำนวน ยี่สิบสาม แห่งแล้วก็บุคลากรสมัครใจไทยโอนมายังอบจ.สงขลาแล้วจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อเป็นการเสริมสร้างแล้วก็พัฒนาศักยภาพการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาให้รองรับภารกิจดังกล่าวก็เลยจัดให้มีการประชุมดังกล่าวขึ้นนะคะเพื่อจะสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็เพื่อให้การดำเนินการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะแล้วก็ตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศที่ทางอสมนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขนะคะมารวมพูดคุยแล้วก็สร้างความเข้าใจกันในการที่จะเตรียมความพร้อมถ่ายโอนภารกิจให้กับทางอบจจะได้รู้ว่าอสมเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างซึ่งก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคอยเป็นพี่เลี้ยงจากจากรพสตให้อย่างเช่นเดิมนะคะก็เลยต้องมาสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน ยี่สิบสาม แห่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แห่งนะครับได้ ถ่ายโอนมาอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะวันนี้ก็ทาง ทางกองสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เชิญ เจ้าหน้าที่ตาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง ยี่สิบสาม แห่งพร้อมด้วยอสมนะครับมาประชุมเพื่อที่จะร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการที่จะดำเนินการในตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นปีงบประมาณนะครับตรงนี้เราต้องมา ทำความหนึ่งทำความเข้าใจนะครับในภารกิจสองก็จัดทำแผนร่วมกันโดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากทางมราชภัฏสงขลาและก็วิทยากรจากทางของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลามาร่วมให้ข้อคิดเห็นมาร่วมให้คำแนะนำในการจัดทำแผนเพื่อที่จะให้การเริ่มต้นปฏิบัติงานนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเป็นไปอย่างราบรื่นมีประสิทธิภาพและก็ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ